สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
สวัสดีจ้ะเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เก็บมาเล่ามาคุยครับวันนี้วันศุกร์แล้วเย่
เย่ รถติดตั้งแต่เช้า
ช่วงนี้รถติดมาก
ตอนเย็นไม่ต้องพูดเลย
อันนี้ขอพูดหน่อยขอระบายความในใจจะเห็นลง story ทุกเย็น
เออเออเอออ๋อ
รถติดมาก
อ๋อนี่เขาพูดหน่อยแยกเนี้ย <laughs> ไฟ
อืม แยกตรงบริเวณใกล้ๆออฟฟิศเรา
ไฟแดง300กว่าวิ
ไฟเขียวประมาณ
ไฟเขียวประมาณไม่เกิน10 วิอ่ะอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกไม่ได้จ้อจี้
เจอนานสุด24วิ
หรอไฟเขียว
ประมาณนั้นไม่รู้ว่า
โอ้ยเออ
จะรีบ ให้อีกฝั่งไปขนาดนั้นเลยเหรออันนี้ถ้าอันนี้พูดนอกเรื่องก่อนเลยชอบจริงๆเรื่องการจราจรเนี่ยคือถ้าใครสังเกตไฟจราจรดีๆมันก็จะปล่อยเป็นเขาเรียกว่าอะไรตามเข็มนาฬิกาบ้างแบบแยกนี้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 แต่ตรงแยกนี้แยกมันทะลึ่ง
อืม เออ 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 ปล่อยมั่วซั่ว
มันนั้นเป็นชื่อย่ออยู่แล้ว <laughs> จะพูดชื่อย่ออีกก็ไม่ได้ คือมันปล่อยแบบฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งนู้นไปฝั่งนี้ไปแต่อีกฝั่งตรงเนี้ยไม่ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
มันจะปล่อยแบบเนี้ย
ฝั่งเราอ่ะดอนเมืองข้ามบ่อยเออ
ใช่ ฝั่งที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะจากในเมืองออกนอกเมือง
อืม
จะไม่ได้ออกบ่อยๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ได้ออก
ใช่ ก็คือหัวแถวอะต่อไปที่หางแถวอยู่เชียงรายแล้วนะ
อืม ใช่ไกลไปไกลไปก็อยู่ในกรุงเทพนี่แหละแต่ว่ามันยาวมากๆช่วงนี้รถเยอะมากๆไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เออ โอ้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเช้าๆรถติดแบบ
เออ ติดมาก
มอไซค์ยังไปไม่ได้นี่ยังงงเลยเฮ้ยรถมาอะไรกันเยอะขนาดนี้
ใช่ เรียกง่ายๆว่าแต่ก่อนตอนช่วงที่ยังเขาเรียกไงควบคุมมี work from home บ้าง
อ๋อ
มีมาออฟฟิศบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ใช้เวลาอยู่บนลาดพร้าวแค่ประมาณ10 นาทีเองนะ
เออ
แต่พอช่วงเนี้ยขั้นต่ำก็20 นาที
อืมอืม
ขนาดเป็นมอเตอร์ไซค์นะแทรกได้อะไรได้ก็ยังช้า
คิดสภาพรถยนต์ดิต้องจากบ้านแต่ตี 5
ก็นั่นแหละครับตื่นพร้อมพระพระบิณฑบาตก็นะแวะใส่บาตรก่อนค่อยออกมาทำงาน
อืม อืมถือว่าเป็นการเป็นความดีทำความดีไป
ทำความดีกันสักนิดสักหน่อย
อ่ะมาเรามาที่ประเด็นดีกว่าพี่แป๊กวันนี้ค่อนข้างยาวนานมากเลย
เรื่อง ราววันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาเรียกว่าสำคัญกับอนาคตของชาติ
ยังไง
มันคือเรื่องของเด็ก
อืม
อนุบาล
ทำไม
เด็กอนุบาลจริงๆนะมันเป็นกระแสดราม่าเลยแหละคือจวกยับประกาศรับเด็กนักเรียนอนุบาลโรงเรียนสาธิต
เออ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  อ่ะ
ร้องไห้โดนหักคะแนนเพจดังถามที่พวกคุณกำลังทำอะไร
ทำไมอ่ะ
แค่ฟังก็แปลกแล้ว
เออ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยเมื่อมี Facebook ชื่อว่าวิริยาเอดูโซนได้โพสต์ประกาศรับสมัครนักเรียนระดับอนุบาล
อืม
1-3 ของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งประกาศรับสมัครดังกล่าวเนี่ยระบุไว้ว่าจะมีการประเมินพัฒนาการของเด็กนักเรียนในตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1-3 โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องเข้ารับการสอบภายในเงื่อนไข3ข้อแค่ฟังแค่นี้ก็งงแล้วนะว่า
อืม อ่ะเอาฟังเราฟังสามข้อก่อน
3ข้อข้อ1นะครับนักเรียนเนี่ยต้องเข้าสอบทุกฐานเหมือนน่าจะแบ่งๆอะไรไปก็ว่าไป
อ่า
ข้อ 2 หากนักเรียนที่เข้าสอบเนี่ยร้องไห้ให้หักคะแนนฐานที่ร้องไห้ได้เลยฐานละ3คะแนนข้อสุดท้ายไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าห้องสอบในทุกๆกรณี
เอ้า
อันนี้แค่ฟังแค่นี้ก็แบบ
เอ้า
อะไรวะ
เด็กอนุบาลเอง
แล้วเด็กอนุบาลจะเป็นต้องสอบด้วยหรือ
เออ
อันนี้สงสัยมากในความคิดของพวกเราทุกคน
เออ
ซึ่งรายละเอียดมันก็อาจจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันมันเป็นแบบประกาศจากเขาเรียกโรงเรียนจริงจังเลยนะมีตาครุฑมีอะไร
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็โพสต์ภาพพร้อมกับหัวแคปชั่นว่า
อืม
เรากำลังทำอะไรกับเด็กๆเด็กควรมีสิทธิ์ที่จะได้ร้องไห้นะครับ
เอออย่ามาทำให้เด็กปลูกฝังให้เด็กเก็บกดเลย
ใช่ เพียงเวลาสั้นๆเนี่ยโพสต์นี้ก็ได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลเป็นอย่างมากเลยนะ
อืม
แล้วก็พากันเข้ามาวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วง
อืม
โดยเฉพาะข้อปฏิบัติที่ห้ามให้เด็กร้องไห้เนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันแปลก
เอาแปลกจริง
ทั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่านี่เนี่ยจะเป็นประกาศของโรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่งก็อันนี้ไป
โอ้สาธิตด้วย
ขอเฉลยก่อนนะว่ามันอยู่แถวๆภาคอีสาน
อ้าว
จึงมีคนมาคอมเมนต์ว่าการศึกษาพังๆเนี่ยก็มาจากต้นแบบสาธิตมหาวิทยาลัยนั่นแหละอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้เรียนสาธิต
ลำบาก โอ้ว้าว
อันนี้แค่คอมเมนต์แรกนะคอมเมนต์ต่อไปได้ชื่อว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยควรเข้าใจธรรมชาติของเด็กๆนะ
อืมอันนี้เรื่องจริงเราเป็นเด็กอนุบาลเอง
ใช่นี่ระดับอนุบาลหรือหน่วยซิลคะโอ้โหค่อนข้างโหดร้าย
ใช่ใช่
คนออกกฎไม่เคยมีลูกใช่หรือไม่
เออ
ระดับอนุบาลขนาดนี้แล้วถ้าระดับมัธยมเนี่ยจะขนาดไหนอันนี้ออกแนวตั้งคำถามแล้ว
อืม เด็กเก็บกดตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
คัดเด็กไม่ใช่เพื่อเรียนรู้หรอคะการเป็นครูเนี่ยต้องสอนเด็กทุกคนไม่ใช่เลือกสอนแต่คนเก่งๆ
เออใช่ถูกต้อง
ใช่คราวนี้ชาวเน็ตบางคนเนี่ยก็บอกว่าผิดตั้งแต่การให้เด็กนักเรียนอนุบาลเนี่ยสอบเข้าแล้วเพราะว่าสพทเนี่ยก็มีการประกาศห้ามจัดสอบเข้าสำหรับเด็กนักเรียนอนุบาลตั้งแต่อนุบาล 1
อืม อนุบาลเออถึงชั้นป.1 เลยทุกกรณี
ถึงป .1 เลย ทุกกรณีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนสังกัดสพทปีการศึกษา 2565 ปีนี้เองนะ
ครับผม
นักเรียนชั้นก่อนประถมศึกษาให้รับเด็กอายุ 4-5 ปีในเขตพื้นที่บริการเข้าเรียนชั้นอนุบาล 2 และ 3 ห้ามสอบวัดความสามารถทางวิชาการ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้รับเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่ 7 หรือจบการศึกษาชั้นก่อนประถมศึกษาที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนเข้าเรียนชั้นป.1 ทุกคนโดยห้ามสอบวัดความสามารถทางวิชาการอันนี้ก็ชัดเจนเลยว่า
ชัดเจน ถือว่าชัดเจน
อนุบาลถึงป.1 ห้ามสอบเด็ดขาดในเรื่องนี้เราได้ตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าเป็นอย่างที่ชาวเน็ตว่าคือสพทมีประกาศห้ามวัดความสามารถนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษารวมไปถึงนักเรียนชั้นป.1 ด้วย
ก็ขอบคุณจาก
ขอบคุณข้อมูลจากครู
ทูปูปัญญา
ปัญญาล่าสุดค่ะหลังเป็นกระแสดราม่าทางนี้ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยตืด
ครับผม ไม่พูดดีกว่า
ฝ่ายประถมซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัย เพื่อสอบถามข้อมูลโดยรองศาสตราจารย์ดร.สุนันท์สายกระสุนผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้ได้ชี้แจงว่าประกาศที่เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลเป็นหนึ่งในระเบียบของการทดสอบเด็กนักเรียนที่จะเข้ามาศึกษาต่อในสถา ล
อือหือ
ซึ่งมีการกำหนดไว้มานานแล้วถือเป็นระเบียบเพื่อสร้างความเสมอภาค
เออ
ให้กับเด็กที่เข้าทดสอบคนอื่นๆด้วย
เออ
รองศาสตราจารย์ดร.สุนันท์ยังกล่าวต่ออีกว่าการร้องไห้อาจรบกวนสมาธิของเด็กนักเรียนคนอื่นๆเพราะถ้าเด็กคนหนึ่งร้องอาจทำให้เพื่อนคนอื่นๆเนี่ยร้องตามทำให้ไม่สนใจในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าหรืออาจไม่สามารถเข้าทดสอบความรู้ความสามารถได้ต่อส่งผลกระทบต่อเด็กคนอื่นๆซึ่งการตัดคะแนนก็ถือว่าให้ความเป็นธรรมต่อเด็กคนอื่นด้วยส่วนคะแนนเพียง3คะแนนเป็นเพียงคะแนนส่วนน้อย
อืม ร้องตาม เออ อืม
และปีนี้ที่ประกาศไปเพราะต้องการอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมในการทดสอบจึงได้ทำประกาศออกไป
อือฮะ
อย่างไรก็ตามหากระหว่างทดสอบมีเด็กร้องไห้ทางโรงเรียนไม่ได้เข้มงวดตัดคะแนนแต่ใช้วิธีการพาเด็กออกไปข้างนอกและให้คุณครูที่เชี่ยวชาญเข้าไปดูแลและใช้วิธีการให้เด็กสงบลง
อืม เออ
แล้วเข้าไปทดสอบใหม่อาจจะไม่ตัดคะแนนเลยก็ได้ซึ่งจากนี้อาจต้องมีการทบทวนระเบียบ
อืม
เพื่อให้เกิดความเข้าใจในแนวทางเดียวกันแต่อย่างไรก็จะยึดหลักความเสมอภาคความเป็นธรรมให้แก่เด็กผู้เข้าทดสอบทุกคนต่อไป
โอ้
แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างว่าแหละเด็กอนุบาลอ่ะ
เออพอ
จะรีบเก่งไปไหน
เนี่ยพอไปฟังจากด็อกเตอร์ที่เป็นผู้อำนวยการเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเด็กอ่ะมันก็ต้องร้องไห้เป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กอยู่แล้วอ่ะเด็ก3
อืม
ขวบอะนะ
ถึงบอกว่าแบบเออเนี่ย
เออ
ไม่ตัดคะแนนหรอกอะไรเงี้ยแต่เอาอุ้มออกมาเด็กมันก็จะรู้สึกว่าพอเราร้องเราถูกแบ่งแยกเราจะไม่ร้องมันก็จะกั้น
อืม เออรู้สึกว่า ใช่ อาจจะเป็นปมเป็นอะไรในจิตใจหรือเปล่า
เออ เออ คือเด็กอะบอบบางมากๆทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะ
อืม ใช่เด็กก็เหมือนผ้าขาวอย่างที่ใครพูดไว้แหละอืม
เอาจริง เมื่อกี้ชอบคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าทำไมต้องวัดเก่งไม่เก่งอะคือไม่เก่งเราจะไม่สอนหรอ
เออ ใช่ ทำไมต้องสอนเฉพาะคนเก่งอะไรแบบนี้เออชอบคอมเมนต์ชาวโซเชียลว่าเออ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละเออชอบคอมเมนต์นี้ โอ้
อย่างที่บอกแหละคนออกกฎไม่เคยมีลูกใช่หรือไม่
ใช่
ก็น่าจะแบบว่าไม่เข้าใจธรรมชาติของเด็กว่าเอ้ยก็ต้องมีร้องไห้บ้างงอแงบ้าง
อื ม
แล้วตัดคะแนน3 คะแนนถ้าเขาบอกว่ามันเป็นคะแนนที่น้อยแต่ถ้าเป็นในกรณีเด็กที่แบบว่าขาดได้แค่คะแนน2 คะแนนแล้วต้องผ่านเกณฑ์อย่างเงี้ยแล้วถ้าอยู่ดีถูกตัดไปจะทำอย่างไร
เออ เห็นปะ ถูกต้อง
เออ
อันนี้พิจารณากันดีๆดีกว่าและอย่างสวทก็ออกมาบอกแล้วว่าห้ามทดสอบนะทางเชิงวิชาการอะไรแบบนี้
อืม อืม ใช่ อืมแต่เอาจริงๆแบบอันนี้ที่เขาบอกว่าอะไรนะถ้าเด็กคนหนึ่งร้องไห้คนต่อไปก็จะร้องอันนี้เราก็วัดไม่ได้นะ
เขากลัวเด็กเออร้อง อืมก็ถึงถ้าเด็กคนอื่นต่อไปร้องก็เป็นวิธีแก้ไขของคุณครูอย่าไปแก้ไขด้วยเด็กสิเออคุณครูควรจะปรับไม่ใช่เด็กปรับ
บางทีแบบ เออ อ่า ใช่ หาวิธีให้เด็กเขา enjoy เขาสนุกกับการเรียนดีกว่าในช่วงเด็กๆก็ถ้าเรา
อืมใช่
เชื่อว่าทุกคนเคยผ่านการเรียนมาอยู่แล้วแหละตอนเด็กๆก็คืออย่างน้อยตอนเช้าเราเรียนตอนบ่ายเราได้พักผ่อน
ได้นอนนะตอนอนุบาลสนุกจะตาย
เออ อืม ตอนนี้ก็แบบว่าก็อาจจะหาวิธีปรับเปลี่ยนเพราะว่าสมัยก่อนมันไม่ได้มีเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้
อืม
ตอนบ่ายอาจจะหาแบบอะไรกิจกรรมสันทนาการให้เด็กเล่นก็ได้น่าจะดีดีกว่าไปแบบว่าเอ้ยร้องไห้เหรอไปที่อื่น
เออ เขาเรียกอะไร ถ้าทดสอบแบบสมรรถภาพเลยอะลองไล่อะไรกันอย่างนี้แบบใครวิ่งถึงก่อนชนะอะไรอย่างเงี้ยเออว่ากันไป
อืม เออลองหากิจกรรมทำ อืม หรือไม่ก็แบบว่าลองเอ้ยปั้นดินน้ำมันไหมลองหารูปอะไรมาเป็นจินตนาการ
เออดีกว่าไปสอบทางวิชาการนะ
ใช่เป็นจินตนาการให้กับเด็กๆน้องๆเขาดีกว่าเออครับสำหรับวันนี้รายการเก็บมาเล่ามาคุยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา1
อืม
ทุ่มตรง
ผ่านช่องทางPPNewsOnline ค่ะ
ครับก่อนจะไปเราบอกไว้ก่อนว่าวันจันทร์อาจจะเปลี่ยนเวลา
อ่า
มันเป็นช่วงเที่ยงครึ่งแล้วก็เป็น
ใช่แต่นี้จะเป็นไลฟ์สดใช
ไลฟ์สดเราด้วย ซึ่งคุณจะพูดคุยกับเราได้แบบสดๆ
่ สุดเลย
คุณจะเจอเราแบบสดๆคุณถ้าวันหนึ่งคุณดูรายการเราอยู่แล้วรายการเราตัดไปแสดงว่าไฟดับครับ
ใช่
อันนี้ <laughs> พูดกันไปตรงๆเลย
ใส่ไฟไม่พออย่างเงี้ยเออ
ไฟไม่พอก็ถ้าสมมติวันหนึ่งคุณดูรายการเราอยู่แล้วรายการตัดไป
ไฟดับ
ไฟดับครับครับสำหรับวันนี้
คนเตะปลั๊ก
คนไม่คนเสียปลั๊กก็ไฟดับมีอยู่ 2อย่าง
เออ ใช่
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ